ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคไม้โบราณโพธิตอนที่ 401 ในจังหวะที่หลายคนนั้นรู้สึกไม่พอใจอยู่ในใจ แต่ควินเอ๋อกลับทักทายเหล่าบรรดาผู้คนที่อยู่ด้านหลังของเสี่ยวเหยียนอย่างมีมารยาทแต่ในจังหวะที่สายตานางนั้นเลื่อนไปทางนาหลานเย็นหลานทั้งคู่กลับหยุดชะงักไปแป๊บหนึ่ง เนื่องจากตอนที่เจอหน้ากันครั้งสุดท้ายก็คือตอนที่นาหลานเย็นหลานไปขอถอนมั่นที่เมืองอูฐานในตระกูลเสี่ยว เวลานั้นนาหลานเย็นหลานมีสง่าราศีความสวย แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เห็นได้ชัดว่าตอนนี้ความหยิ่งผยองในตัวนางแทบจะไม่มีอีกแล้วสำหรับสายตาควินเอ๋อนั้นนาหลานเย็นหลานกลับไม่มีความรู้สึกอะไรแสดงออกทางใบหน้า แต่ในใจกลับเกิดความว้าวุ่นขึ้นมา เพราะในวันที่นางไปถอนมั่นกับตระกูลเสี่ยวนั้น และนางกำลังจะจากไปควินเอ๋อกลับนั่งอยู่บนโต๊ะและพูดขึ้นมาว่า คุณหนูตระกูลนาหลาน หวังว่าภายหน้าเจ้าจะไม่สำนึกเสียใจต่อการกระทำในวันนี้นะคำพูดที่มีแต่ความเย็นชา ต่อให้ผ่านมาถึง10 ปี ตัวนางเองยังจำได้ขึ้นใจ และที่ทำให้นางเสียใจมากที่สุดก็คือ ตลอด10 ปีมานี้ประโยคนั้นได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นความจริง นางเสียใจจริงๆ แต่ทว่าไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว อดีตไม่สามารถแก้ไขได้ พี่เสี่ยวเหยียนมาแดนบรรพการหมาข่วง เพราะไม้โบราณโพธิใช่ไหม รอเมื่อเนี่ยทักทายจนหมด ควินเอ๋อเองก็หันไปถามเสี่ยวเหยียน ใช่ พอเห็นว่าควินเอ๋อนั้นไม่มีปฏิกิริยาอื่นใด เสี่ยวเหยียนเองก็ค่อนข้างจะรู้สึกผิดต่อควินเอ๋อมาก เนื่องจากว่าควินเอ๋อไม่มีท่าทีถือโทษโกรธเคืองเขา เขายิ่งรู้สึกละอายใจมากขึ้นไปอีก เขารู้ดีว่าควินเอ๋อไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทเพราะเรื่องนี้ แล้วก็ไม่อยากให้เขาเป็นทุกข์ด้วย นางจึงไม่พูดออกมา จากตรงนี้เข้าไปไม่ช้าก็ถึงส่วนลึกของแดนบรรพการหมาข่วง และไม้โบราณโพธิก็อยู่ตรงนั้น ควินเอ๋อชี้นิ้วไปทางด้านหน้า พร้อมกับพูดอีกว่า แต่การจะเข้าไปถึงตรงนั้น กลับไม่ง่ายเลย เพราะรอบนอกบริเวณนั้นมีกองทัพสัตว์ร้ายเฝ้าระวังอยู่ พวกมันโอบล้อมส่วนลึกของแดนบรรพการหมาข่วงอย่างหนาแน่น และพวกเราจะเข้าไปก็ต้องตะลุยฝ่าสัตว์ร้ายที่มีจำนวนมหาศาลเหล่านี้ให้ได้ หลายวันมานี้ คนที่อยู่ตรงนี้ล้วนเคยเข้าไปทดลองแล้ว แต่สุดท้ายทุกคนก็ถูกสกัดจนต้องล่าถอยออกมา กองทัพสัตว์ร้ายไม่เพียงมีจำนวนมหาศาลนำซ้ำ ยังมีพวกที่พลังฝีมือแข็งแกร่ง ยากแก่การต่อกรมาก ควินเอ๋อพูดขึ้น แสงแดดก็สาดส่องมาที่นางทำให้นางตอนนี้ช่างสวยสดงดงามน่าทนุถนอม ซึ่งมีความแตกต่างจากชายรินที่สวยหยดย้อยรันจวนใจ มิน่าทุกคนตรงนี้จึงมีกลิ่นคาวเลือดรุนแรงที่แท้ก็ตะลุยกองทัพสัตว์ร้ายมาเซียวเหยียนพูดขึ้นใช่แล้วฉะนั้นทุกคนจำเป็นต้องร่วมมือกันหาไม่ใครก็ยากจะผ่านไปได้ หลังจากนั้นนางก็เบนสายตาไปยังมุมหนึ่งและพูดว่าเรื่องการผนึกกำลังเป็นคนพวกนั้นเสนอขึ้นมาแต่พี่เซียวเหยียนต้องระวังคนผู้นี้ให้มากเพราะเขาเป็นคนของตำหนักเจตพูดนอกจากนั้นยังเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงตำแหน่งประมุขตระกูลหุ่นที่ว่ากันว่ามีโอกาสสูงสุดในบรรดารุ่นหนุ่มสาวของตระกูลพอได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนเองก็ตกใจเล็กน้อยก่อนจะมองไปตามที่ควินเอ๋อมองอยู่กลับพบว่าเป็นบุรุษชุดดำที่กำลังพูดคุยกับกลุ่มอิทธิพลใดก็ไม่รู้บุรุษผู้นี้เรือนผมสีดำผิวสีขาวให้ความรู้สึกว่าสุภาพอ่อนโยนบุคคลจำพวกนี้เหล่าบรรดาผู้คนเมื่อพบหน้าจะรู้สึกประทับใจมากแต่เซียวเหยียนกลับรู้สึกว่าคนประเภทนี้มีพิษภัยร้ายแรงซ่อนอยู่รอบตัว บุรุษชุดดำผู้นี้ไม่ได้ปีปากสักคำตอนที่เผ่าหงสาอสูรฟ้ากำลังท้าประลองเขาและก็ไม่ได้ซ้ำเติมเขาด้วยเซียวเหยียนไม่ทันได้สังเกตแต่โชคดีที่มีควินเอ๋อนั้นคอยบอกฐานะให้เซียวเหยียนตอนนี้เริ่มมีความตื่นตัวขึ้นมามากกว่าเดิมเนื่องจากเขาเจอกับคนตระกูลหุ่นบ่อยมากและรู้ดีว่าตระกูลนี้ลี้ลับมากแต่ละคนเองก็พลังฝีมือไม่ใช่ธรรมดา คนผู้นี้แม้จะหน้าตาสุภาพอ่อนโยนแต่ดูแล้วน่าจะเป็นพวกที่อันตรายมากที่สุดและมีคำโบราณที่กล่าวไว้ว่าสุนัขที่กัดคนจะไม่เห่าและบุรุษชุดดำคนนี้น่าจะอยู่ในประเภทนี้ที่ไม่ชอบพูดแต่ชอบลงมือและสิ่งสำคัญสุดคือแค่ฟังจากที่ควินเอ๋อบอกว่าเจ้าหมอนี่มีความเป็นไปได้สูงสุดจะได้รับตำแหน่งประมุขในอนาคต นี่ก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าคนผู้นี้ไม่ควรจะไปตอแยเด็ดขาดกระทั่งรุ่นหนุ่มสาวอย่างหุนหยายังไม่สามารถได้รับคำนิยามแบบนี้เลยในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนกำลังประเมินบุรุษชุดดำคนนี้ฝั่งนั้นก็เหมือนจะเห็นเสี่ยวเหยียนเหมือนกันก็ได้ส่งยิ้มมาให้แต่รอยยิ้มนี้เสี่ยวเหยียนรู้สึกสยองแปลกๆก็เลยหันไปคุยกับควินเอ๋อว่าเป็นคนที่น่ากลัวมากคนหนึ่งจริงๆคนผู้นี้มีนามว่าหุนวี่ชื่อคล้ายสตรีอยู่บ้างแต่เป็นบุรุษจริงแท้แน่นอนจากข้อมูลที่พวกเราได้รับมาตระกูลหุ่นซึ่งเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์บรรพกาลนี้การขับเคี่ยวภายในตระกูลค่อนข้างโหดร้ายมากว่ากันว่าหุ่นวี่คนนี้ไม่เคยประสบความพ่ายแพ้ตั้งแต่ลืมตาดูโลกคู่แข่งทุกคนล้วนถูกสยบแทบเท้าเขาทั้งสิ้นยิ่งกว่านั้นคนผู้นี้ยังมีสายโลหิตชั้นเทพของตระกูลหุ่นด้วยในน้ำเสียงของควินเอ๋อนั้นมีความจริงจังและน้อยครั้งมากที่จะเห็นนางเป็นแบบนี้แปลว่าเจ้าหมอนี่น่าจะเป็นตัวอันตรายตัวหนึ่ง สายโลหิตชั้นเทพเสี่ยวเหยียนเองก็สะดุ้งเล็กน้อยมิน่าล่ะไม่เคยได้รับความพ่ายแพ้ที่แท้ก็มีสายโลหิตระดับนี้ แค่มีสติยับยั้งไม่ไปทำเรื่องโง่เขลาได้อนาคตย่อมยาวไกลแน่นอนคนประเภทนี้หุ่นวี่คนนี้ไม่เหมือนคนอื่นในตระกูลที่หมกมุ่นกับการฆ่าล้างเพื่อชิงร่างวิญญาณเจ้าหมอนี่ดูเหมือนสุภาพอ่อนโยนในกระดูกกับโหดเหี้ยมทารุณมากกูชิงหยางเองก็รู้สึกว่าจะได้รับข่าวคราวเกี่ยวกับหุ่นวี่มาไม่น้อยเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็ผงกศีรษะตอนนี้เขาจดชื่อหุ่นวี่เอาไว้ในบัญชีดำเรียบร้อยแล้วคนประเภทนี้ถ้าสบโอกาสเมื่อไหร่เขาต้องฆ่าทิ้งทันทีเนื่องจากในอนาคตจะเป็นตัวอันตรายได้และทั้งสองฝ่ายนั้นยืนอยู่คนละขั้วเป็นศัตรูกันและในใจนั้นย่อมมีจิตที่อยากจะฆ่าฝ่ายตรงข้ามอยู่หนึ่งส่วนอย่างแน่นอนดังคำพูดที่ว่าลงมือเร็วได้เปรียบลงมือช้าปาชัยสำหรับตะกะข้อนี้เสี่ยวเหยียนเองรู้ดีมากกว่าใคร เหมือนกำลังจะเริ่มบุกตะลุยกองทัพสัตว์ร้ายอีกครั้งแล้วใช่หรือไม่เสี่ยวเหยียนมองโดยรอบเวลานี้บนจัตุรัสมีคนเป็นพันคนหนำซ้ำแต่ละคนก็มีกลิ่นอายแข็งแกร่งกำลังคนระดับนี้เพียงใช้คำว่าน่าสะพรึงเท่านั้น ใช่รอให้ทุกคนเตรียมตัวพร้อมก็จะเริ่มตะลุยฝ่าดงสัตว์ร้ายด้วยกันอีกรอบ ไม่เช่นนั้นใครก็อย่าหมายผ่านด่านนี้ไปได้โดยสะดวกปริมาณของสัตว์ร้ายมากมายมหาศาลจริงๆควินเอ๋ยยังพูดต่อว่าถึงตอนนั้นพวกเราก็เคลื่อนไหวพร้อมกันเถิด คนมากย่อมปลอดภัยมากกว่าในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนกำลังจะคุยอะไรกับควินเอ๋อต่อก็ปรากฏเสียงตะโกนขึ้นมาคนที่พูดนั้นเป็นหุ่นวี่ทุกท่านสถานการณ์ตอนนี้คงทราบกันดีแล้วเป้าหมายของพวกเราทุกคนคือไม้โบราณโพธิที่อยู่ตรงส่วนลึกของแดนบรรพกาลหมาข่วงส่วนที่ว่าหลังจากรู้ถึงตรงนั้นแล้วพวกเราใช่จะเกิดความแตกแยกหรือไม่เรื่องนี้ยังอีกไกลสำหรับพวกเราเพราะตอนนี้ไม่ว่าใครก็ไม่อาจฝ่าดงสัตว์ร้ายเข้าไปได้ บนแท่นนั้นหุ่นวี่กล่าวมาด้วยลีลาท่าทางที่น่านับถือถ้ามองข้ามเรื่องฐานะและเล่ห์เหลี่ยมหุ่นวี่คนนี้ก็นับว่าน่าคบหาอยู่บ้างโอกาสหนึ่งเดียวของพวกเราก็คือทุกคนร่วมมือกันจัดตั้งกลุ่มพันธมิตรขึ้นเปรียบเสมือนหัวธนูเจาะเข้าใจกลางของกองทัพสัตว์ร้ายอาศัยพละกำลังของพวกเราทั้งหมดถึงจะทลายแนวป้องกันนั้นได้หาไม่ก็อย่าหวังไปถึงจุดที่ปรากฏไม้โบราณโพธิเลย กลุ่มพันธมิตรของพวกเราไม่มีแบ่งแยกสูงต่ำไม่มีผู้บัญชาการและผู้ใต้บังคับบัญชาฉะนั้นทุกคนวางใจได้เต็มที่ระหว่างนี้จะไม่มีการหลอกใช้มีเพียงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แน่นอนหากมีใครรู้สึกไม่น่าไว้ใจสามารถหยุดอยู่ตรงนี้ผู้ต่ำต้อยจะไม่แข็งขืนฝืนใจทว่าหากเป็นแบบนั้นจริงเกรงว่าทุกท่านจะต้องกลับไปมือเปล่าแล้วพอได้ยินคำพูดหุ่นวี่นั้นก็มีคนไม่น้อยที่เห็นด้วยกับเขาไม่ว่าอย่างไรหุ่นวี่ก็มีสิ่งหนึ่งที่พูดถูกมากที่สุดก็คือไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือกลุ่มอิทธิพลใดก็ตามไม่สามารถฝ่าดงของสัตว์อสูรเข้าไปได้ดังนั้นต้องร่วมพลังกันถึงจะฝ่าออกไปได้พี่หุ่นวี่กล่าวไม่ผิดคราวนี้เผ่าหงสาอสูรฟ้า จะติดตามพวกท่านตีฝ่าดูสักตั้งขณะที่คนบางส่วนเนี่ยเริ่มหวั่นไหวตรงเผ่าหงสาสูรฟ้านั้นบุรุษที่มีดวงตาสีรุ้งก็พูดขึ้นมาเช่นนั้นต้องขอบคุณพี่จิวเฟิ่งแล้วพอได้ยินแบบนั้นหุ่นวี่กับหัวเราะและประสานมือต่อบุรุษผู้นั้น ถูกต้องอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยไม่สู้บุกเข้าไปพร้อมกันดีกว่าคำพูดของบุรุษดวงตาสีรุ้งนั้นทำให้คนไม่น้อยตอนนี้จึงมีคนเนี่ยส่งเสียงสนับสนุนและภายใต้การแพร่ระบาดนี้เองก็มีคนเห็นด้วยมากขึ้นเรื่อยๆ หมอนั่นเหมือนจะร้ายกาจไม่เบาเซียวเหยียนเองก็สังเกตบุรุษดวงตาสีรุ้งคนนั้นด้วย ฮ่าฮ่าหมอนั่นชื่อว่าจิวเฟิงมีชื่อในแวดวงสัตว์อสูรพอตัวและถูกกำหนดให้เป็นประมุขเผ่าหงสาสูรฟ้าคนถัดไปแน่นอนแล้วดวงตาสีรุ้งเป็นผลสืบเนื่องมาจากการฝึกเคล็ดวิชาทักษะยุทธส่วนใหญ่ของเขาก็เน้นด้านดวงตาค่อนข้างหายากและต่อกรได้ไม่ง่ายเหมือนกันกูชิงหยางนั้นอธิบายขึ้นมา เสี่ยวเหยียนเองก็ถึงกับพยักหน้ามิน่าถึงดูภูมิฐานกว่าใครในกลุ่มของเผ่าหงสาสูรฟ้าที่แท้ก็เป็นประมุขเผ่าคนถัดไปนี่ก็ไม่ใช่คนที่สามารถจัดการได้ง่ายอีกคนหนึ่งในเมื่อทุกท่านไม่มีความเห็นอื่นแบบนั้นพวกเราก็ออกเดินทางกันเลยตอนนี้เที่ยงวันพอดีเป็นช่วงที่สัตว์ร้ายเกียจค้านที่สุด เห็นคนส่วนใหญ่นั้นเห็นด้วยขุนวี่ก็พูดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง พวกเราก็เตรียมตัวเคลื่อนไหวเถิดอีกเดี๋ยวตอนตีฝ่ากองทัพสัตว์ร้ายทุกคนต้องระวังต่อให้ตรงนี้มีคนเป็นพันคนแต่คนที่สามารถฝ่าด่านเข้าไปได้น่าจะมีไม่เกิน1 ใน 10ขุนวี่และจิวเฟิงรู้ดีถึงจุดนั้นแน่พวกเขาก็แค่ต้องการอาศัยกำลังของคนอื่นเข็นฆ่ากองทัพสัตว์ร้ายให้มากที่สุดถึงตอนนั้นพวกเขาจะฉวยจังหวะตีฝ่าออกไปส่วนคนอื่นก็คงกลายเป็นเสบียงอาหารของพวกสัตว์ร้ายคนพวกนี้ออกจะดูถูกแดนบรรพกาลหมาข่วงมากเกินไป คนมากมายแบบนี้ยังตีฝ่าไม่สำเร็จเซียวเหยียนเองถึงกับตกใจที่นี่อย่างน้อยมีระดับเซียนพยุทธเป็นร้อยคนและยังระดับบรรพบุรุษอีกนับไม่ถ้วนกองทัพที่มากมายขนาดนี้ยังหมดหนทางในการตีฝ่ากองทัพสัตว์ร้ายที่แท้พวกมันน่ากลัวขนาดไหนกันในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนกำลังตกใจกับความน่ากลัวของกองทัพสัตว์อสูรตอนนี้ฝูงชนในจัตุรัสนั้นเริ่มทยอยกันบินขึ้นไปเตรียมตัวจะบุกทะลวงแล้วไปกันเถิดพอเห็นกองทัพผู้แก่งกล้าเริ่มเคลื่อนไหวเสี่ยวเหยียนเองก็ไม่รอช้าพร้อมกับบอกพวกพ้องร่างก็ค่อยลอยขึ้นคนอื่นตามติดไปทันทีกลายเป็นคนกลุ่มใหญ่ทุกท่านออกเดินทางได้แล้วบนฟ้านั้นขุนวี่มองพวกเสี่ยวเหยียนก่อนหลังจากนั้นก็มองดูคนที่เหลืออยู่บนลานหุ่นวี่ที่น้อยนิดนั้นแต่เขากลับไม่ได้สนใจเพียงแค่นำพาผู้คนไปยังทิศเหนือกลุ่มของเสี่ยวเหยียนเองก็ปะปนอยู่ในกองทัพผู้แข่งกล้าพวกเขาไม่ได้ขึ้นหน้าเป็นวิหกชูคอในช่วงเริ่มแรกนี้พละกำลังหมดเร็วก็จะตายเร็วดังนั้นไม่โง่อย่างแน่นอน ฝูงชนที่มากมายเหมือนกับเมฆบนฟ้านั้น ระยะทาง100 ลี้บรรลุถึงในเวลาไม่ถึง10 นาที และเมื่อเข้าใกล้ยอดเขาที่มีความรกร้างมากทุ่งราบสีดำที่มองไม่เห็นขอบก็ปรากฏออกมาเสี่ยวเหยียนมองฝูงชนไปด้านหน้าตอนนั้นเขาเองต้องอดตกใจไม่ได้ เพราะเมื่อเห็นทุ่งราบที่กว้างใหญ่นั้นเมฆดำตลบอบอวลเหนือพื้นที่สัตว์ร้ายตัวใหญ่ที่แออัดยัดเยียดราวกับมหาสมุทรเลือดนี่หรือกองทัพสัตว์ร้ายแห่งแดนบรรพกาลหมาข่วงน่ากลัวจริงๆ เสี่ยวเหยียนถึงกับต้องอุทานออกมา มีหน้าควินเอ๋อถึงบอกว่าผู้แก่งกล้ามากมายรวมตัวกันก็ยังไม่สามารถไปถึงที่แท้เปรียบเทียบกับกองทัพสัตว์ร้ายแล้วคนเหล่านี้ก็ไม่ต่างอะไรจากข้าวเม็ดหนึ่งท่ามกลางทะเลทราย สายตาเสี่ยวเหยียนก็มองไปยังข้างหน้าพร้อมกับพูดว่า ถัดจากกองทัพสัตว์ร้ายไปก็คือไม้โบราณโพธิใช่หรือไม่ โอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบครับ